ที่ทำความดีเอาไว้ตายแต่ละที่ฝากความดีเอาไว้ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ไผเกียจคร้านบ่พานพบเลย บ่ได้หยังนำเพิ่น บ่สร้างบ่ก่อบ่เฮ็ดบ่ทำมันสิได้หยัง เวลาร่างกายสังขารพญามัจจุราชให้อภัยมา ร่างกายแข็งแรงสุขภาพพลานามัย พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด ทำไว้ทำไว้ เฮาเฮ็ดหยังไว้มันก็ได้แก่เฮา ทำดีได้ดีทำบ่ดีก็ได้บ่ดีพระพุทธเจ้าเว้าไว้ซั่นตัว เฮาไปไสมาไสเฮาก็สิเห็น นิมิตสิ่งที่เฮาทำไว้ ฮอยตีนฮอยมือเฮาสะสมอบรมทำไว้ เฮาสร้างไว้จังซี่เฮาตายเป็นนกเป็นหมูเฮาก็จะได้เพิ่งพาอาศัยตายเป็นหมาก็จะได้ส้นห่ม ฟ้าตกฝนลงแดดออกเฮาก็จะได้ส้นห่ม คันเฮาบ่เฮ็ดไว้ไปอาศัยของเพิ่นของเพิ่นมันบ่คือของเฮา เฮาเฮ็ดไว้ก็เป็นของเฮาทำไว้ก็เป็นของเฮาทำไว้ ของเพิ่นกับของเฮามันคนละเรื่องกันเพิ่นเฮ็ดก็เป็นของเพิ่น เพิ่นบ่เฮ็ดก็เป็นเรื่องของเพิ่น เฮาเฮ็ดก็เป็นเรื่องของเฮา เฮาบ่เฮ็ดก็เป็นเรื่องของเฮา เหตุนั้นจึงว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเพิ่นว่า พระพุทธเจ้าสอนให้เป็นผู้ขยัน อุตตรสัมปทาถึงได้พร้อมขยันหมั่นเพียรเด้อลูกเด้อ อย่าสิเป็นคนขี้เกียจขี้คร้าน ร่างกายสังขารพญามัจจุราชให้เฮามาใช้ มีตาไว้สำหรับดูมีหูไว้สำหรับฟังมีจมูกไว้รับกลิ่นลิ้นไว้รับดม เขาให้มาใส่รีบใส่รีบใส่ จักหน่อยมันสิใส่บ่ได้สิโอเอานำหลัง โอ้ยอยากเฮ็ดนำเพิ่นเด้ก็บ่ได้เฮ็ดอยากทำนำเพิ่นก็บ่ได้ทำเพราะว่าร่างกายสังขารบ่เอื้ออำนวยให้ใจสิเอาอยู่ใจเฮ็ดอยู่อยากทำอยู่ ร่างกายมันบ่เอื้ออำนวยให้เขาก็เฮ็ดบ่ได้ เวลานี้ ใจก็ยังเข้มแข็งร่างกายก็เอื้ออำนวยให้ เฮาหีบเฮ็ดเอาทำเอา สร้างพระบารมีไว้ สร้างความดีไว้ เกิดแต่ละที่ทำดีเด้อลูกเด้อทำดีไว้ ตายแต่ละที่ให้เจ้าฝากความดีห้อยตีนห้อยมือคุณค่าของเจ้าเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนาเนี่ยเด้อลูกเด้อ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้กะเพิ่นบ่ให้ขี้เกียจขี้คร้าน ให้ขยันหมั่นเพียร ที่เฮ็ดให้ตั้งใจเฮ็ดที่ทำก็ตั้งใจทำเดี๋ยวจะเฮ็ดบ่ได้เสียใจตามภายหลัง คือเวลากินได้จังซี่เนี่ย การขบการฉันเวลากินได้ก็กิน เวลากินบ่ได้มันสิมีอยู่ นี่ของมันมีอยู่ เป็นหยังมันจะเป็นจังซั่นของมันบ่เที่ยง สังขารนี่บ่เที่ยงเด้อในโลกนี้บ่เที่ยงคือนิพพานเด้อในสงสารสู่ทุกคนเคยพอ ตั้งแต่ทุกข์ตั้งแต่สัมพันธ์นี้ตั้งแต่ดีสัมเพื่อมันหายตั้งแต่อะไรมาแล้วสัมผัสเดาพอเสียอย่าพึ่งไว้ใจสังขารบ่เอื้ออำนวยเฮาก็เฮ็ดไปบ่ได้ดอก เหตุนั้นล่ะเฮาทั้งหลาย พากันเข้ามาสร้างความดี ความดีเรียกว่าสร้างบารมีไว้ สร้างบารมีไว้ก็คือสร้างความดีไว้นั่นแหล้ว ความดีนั่นแหละเป็นบารมี เมื่อพระพุทธเจ้าเพิ่นสร้างมาเป็นหยังพาเหตุพาสร้างพาทำ จกตาให้เป็นท่านก็ได้เถื่อปาดสิ้นเนื้อกายกินเป็นยาก็มี เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮาบ่เฮ็ดจะเอาหยังแทนเขา ตอบแทนเขา เขาแต่ละเม็ดน้ำแต่ละหยด เขาให้มากินมาทาน เขาก็ให้ สุขภาพอนามัยร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วเฮาบ่เฮ็ดหยังซะเลยสิได้หยังค่าตอบแทนเขา มันต้องมีสิ่งตอบแทน คือการทานนี่แหละพระพุทธเจ้าเล่าไว้ว่า ก็เดินตามถนนไปเห็นเขาขอทาน ถือกระป๋อง ถือโอถือขันนั่งอยู่ตามฟุตบาท เฮามีเงินเฮาไปทานใส่ ไปถิ่มสตางค์ลงใส่ขัน ใส่โอใส่กระมังของเขา คันเฮาไปทานคันเฮาอยากได้บุญ นำเขาก็คือเฮาเป็นผู้ขอทานนำเขา เหตุนั้นเหตุเพื่อให้ เรียกว่าเหตุสร้างพระบารมี คันอยากได้จังซั่นก็เฮาเป็นผู้ขอทานกันกับเขาเดี๋ยวบ่ต่างกันพอดี ทำบุญ ทำทานเพื่ออยากได้ผลตอบแทน สิ่งตอบแทนกันนั่น <coughs> มันคือความตอบแทนกันเจ้าให้มากไปให้ไป เหตุนั้นการทานการเหตุตันให้แปลว่าให้บริจาคออกไปเหตุไปเพื่อผลประโยชน์ ส่วนตัวและส่วนร่วมส่วนโลก อันนี้เขาไม่ได้สร้างไว้ให้ไว้แต่คนเดียวนี่สร้างส่วนร่วม สร้างไว้ให้ลูกให้หลานให้ เขาเกิดมาตามภายหลังเขาก็จะได้เพิ่มผ้าอาศัยใบบุญของเขาที่ทำไว้เหตุไว้ เหตุนั้นนะเขาทั้งหลายทุกคนพากันเหตุพากันสร้าง การทำงานน่ะคือการปฏิบัติธรรม ธรรมที่เกิดได้ก็คือการเฮ็ดคันบ่เฮ็ดมันก็บ่เกิดขึ้นมา คันบ่ทำมันก็บ่ได้ผลประโยชน์หยังดอก การทำงานคือการปฏิบัติธรรม เพิ่นก็ยังว่า เฮ็ดหยังเฮ็ดลงไปก็เฮ็ดการเฮ็ดปฏิบัติธรรมมันน่ะเฮ็ดดีก็ได้ดีเฮ็ดบ่ดีก็บ่ได้บ่ดี เหตุนั้นเฮาทั้งหลายนั่นน่ะจะเป็นคนขี้เกียจขี้คร้าน ร่างกายสังขารเอื้ออำนวยเฮาได้เฮ็ดได้ทำเฮาก็เฮ็ดดีเฮ็ดดีทำ เพราะว่าสังขารมันเสื่อมโทรมไปตามกาลตามเวลาทุกขณะอยู่แล้ว ชีวิตก้าวก็ไปสู่ความตายทุกลมหายใจเข้าออก ให้เฮ็ดให้ทำผลประโยชน์ให้ตนให้มันมากประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนรวม พระพุทธเจ้าว่า <coughs> เพิ่นว่าให้ทำผลประโยชน์ขยะวยะธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาปมาเทนะสัมปเทถาติ ท่านทั้งหลายไม่ควรประมาทพึ่งทำผลประโยชน์ตนเถิดและให้ประโยชน์คนอื่นถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด เพิ่นสอนจังสันเพิ่นสอนให้ขยันหมั่นเพียรให้เฮ็ดให้สร้างให้ทำ คุณงามความดีนั่นแหละจะเป็นที่เพิงของเฮาเรียกว่าบารมีสะสมความดีไว้ สุผู้สุคนก็ให้นึกถึงเอาความดีของเจ้าของสั่งสมไว้สุผู้สุคนให้คุณพระรักษาสุขกายสุขใจสุผู้คนเด้อ ขออนุโมทนาส่วนกุศลนำเด้อ บ่เอาตัวบ่ แดง